สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงแมตช์ชิงแชมป์โลกที่ไทยพบกับโปแลนด์นะคะ วันนี้ก็มาแบบเศร้าๆกันนิดนึง ทีมชาติไทยแพ้เนาะ แต่ว่าเราก็ได้ประโยชน์อะไรมาบ้าง ก็เลยเก็บเป็นคำเล็กๆน้อยๆที่เขาพูดถึงทีมชาติไทยมาให้ฟังแล้วกันเนอะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพูดถึงทีมโปแลนด์มากกว่า เพราะวันนี้เล่นดีมาก เอาล่ะ งั้นเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดมาในเกมเนี้ยโปแลนด์ก็เอาคนสูงเข้าข่มเลย คือตอนที่เราเล่นกับตุรกีหรือทูเคียเนี่ย สูงที่สุดของเขาคือ 195 เซน แต่ว่าโปแลนด์เนี่ยน้องเบอร์ 9 หรือสเตเซียกเนี่ยสูงถึง 203 เซน และยังมีเบอร์ 5 สูงถึง 197 เซน เริ่มมาก็คือจับบล็อกไทยได้หลายครั้งหลายคราวเลย แล้วก็วันนี้ชัชชุอรโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เปิดมาโปแลนด์นำไทยไปถึง 7-1 คะแนนเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่ามาดีจริงๆวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากของโปแลนด์ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่สำคัญที่จะทำให้เขาได้แมตช์นี้กันด้วยการสตาร์ทที่ 8-1 เป็นการเริ่มที่เหลือเชื่อมาก หลังจากนั้นก็เป็นช็อตที่โปแลนด์ก็ตบเอาตบเอาใส่ไทยนะ ในจังหวะหนึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่าสิ่งที่โปแลนด์ใช้ฝั่งทีมชาติไทยก็คือสเตเซียคนนี้เนี่ยแหละ ก็คือผู้เล่นตัวสูงของเขาเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละตลอดทั้งวันเลย เพราะว่าเขาจะพึ่งพาตัวตบสูงใหญ่คนนี้แหละ แต่ว่าหลังจากถูกนำไปถึง 8-1 คะแนนไทยก็ค่อยๆกลับมาได้ แล้วก็ตามมาอยู่ที่ 7-11 คะแนน กองเชียร์ในสนามที่เป็นคนไทยก็เริ่มเฮดังขึ้นมา ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าตอนนี้พวกคุณได้ยินเสียงเชียร์ที่แบบร้องลั่นของแฟนๆทีมชาติไทยในอารีนาแล้วนะ หลังจากที่ไทยเก็บแต้ม 2-3 แต้มไล่ขึ้นมาได้ใกล้โปแลนด์เข้าไปแล้ว จริงๆก็ไม่ใกล้มากนะ เพราะว่ามันห่างอีกตั้ง 4 คะแนน โค้ชโปแลนด์ก็ขอเวลานอกเลยทันที จังหวะเนี้ยสิ่งที่เขาพูดกับลูกทีมจะเห็นได้ว่าเขาวางแผนมาดีมาก พอไทยเริ่มตามมาได้เขาก็พูดกับลูกทีมว่าไม่เป็นไรให้เตรียมพร้อมเสมอสำหรับการเปลี่ยนแผน เพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยอาจจะเปลี่ยนการตีว่าจะไปตีบอลลงจุดไหน ซึ่งก็แปลว่าเขาเตรียมตำแหน่งเกมรับมาให้ตรงกับสิ่งที่ทีมชาติไทยชอบตี ซึ่งมันก็ได้ผลเลย แล้วเขาก็พูดต่อว่า และถ้ามีปัญหาอะไรก็คือถ้าทีมชาติไทยตามมาได้ใกล้กว่านี้ เขาก็บอกว่าให้โยนบอลไปที่กลางคอร์ตเลย แล้วเราก็จะเล่นตบจากจุดที่สูง แล้วก็ตบให้มันลึก และเนี่ยก็จะทำให้เราแก้ปัญหาทีมชาติไทยได้ทันที และหลังจากนั้นก็เห็นว่าทีมชาติไทยมีปัญหามาก ไม่สามารถแก้เกมบล็อก แล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นของโปแลนด์ได้เลย คือตบไม่ตายเลย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเหมือนทำอะไรไม่ได้เลย คือดูเหมือนเราไม่มีคำตอบแบบไม่มีทางออกว่าจะทำยังไงกับบล็อกของทีมชาติโปแลนด์นี้ แต่ว่าในจังหวะถัดๆมาก็มีจังหวะ play ดีๆของทีมชาติไทยเหมือนกัน ก็คือเป็นลูกที่เปียนุชพุ่งเข้ามาขุดบอลได้ แล้วก็ทำให้ไทยสามารถตบเป็นคะแนนได้อย่างสวยงาม เขาก็พูดว่าดูนั่นสิ นี่มันคือการขุดที่สวยงามมากจากลิเบโร่ของทีมชาติไทยแล้วเขาก็ชมใหญ่เลยว่าดีมากๆ เล่นได้ดีมากๆเลยทีมชาติไทย แล้วเนี่ยคือการขุดแบบใส่เต็มที่เลยของเปียนุช เธอวิ่งมาจากแบบหลังคอร์ตเกือบครึ่งสนาม เพื่อที่จะยื่นมือลงไปขุดช็อตนี้ให้ได้ ซึ่งลูกนี้ทำได้ดีมากเลย และหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ยังมีปัญหากับความสูงของโปแลนด์ ลูกนึงก็คือโปแลนด์กระโดดสูงขึ้นมาแล้วก็ tap บอลลงไปง่ายๆเลย ตรงช่องว่างระหว่างตัวบล็อกกับตัวรับของทีมชาติไทย ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าลูกนี้สวยงามมากด้วยการใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ ก็ในเมื่อโปแลนด์มีความสูงทำไมจะไม่ใช้ล่ะ มันคืออาวุธที่สำคัญเลย แล้วก็ดูที่สเตซีแอ็กสิ แต่เธอก็ยังไม่ใช่คนที่สูงที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นะ เพราะว่าโดมินิกันอ่ะยังมีอีก 2-3 คนเลย ที่สูงถึงกว่า 2 เมตร พอเขาพูดก็ทำให้แอดเริ่มเป็นห่วงเลยว่า แล้วโดมินิกันไทยจะรอดไหมเนี่ย และหลังจากนั้นก็มีอีกลูกหนึ่งที่น้องเพียวอัจฉราพรตกบอลไปแล้วก็ touch นิ้วก้อยนิดเดียวของทีมชาติโปแลนด์ กรรมการมองไม่เห็นให้คะแนนโปแลนด์ไป ซึ่งไทยก็ challenge เนาะในจังหวะนี้ แต่ว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่น่าประทับใจมากที่ผู้เล่นโปแลนด์แบบบอกว่าไม่ต้อง challenge ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านั่นมันเป็นการเล่นที่แบบ fair play มากเลยนะ เพราะว่าเธอบอกว่าไม่ต้องทีมชาติไทยไม่ต้อง challenge มันเจ๋งมากเลยที่เธอยกมือแล้วก็บอกว่ามันโดนฉันเอง เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการเล่นที่แบบมีสปิริตเป็นน้ำใจนักกีฬาของโปแลนด์มากในช็อตนี้อันนี้ก็ต้องปรบมือให้เขาจริงๆช็อตนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีช็อตสวยๆของทีมชาติไทยบ้างเนอะช็อตนี้ก็เป็นช็อตลูกสูตรของเรา
ที่หัตถยาโดดหลอกแล้วชัชชุอรกระโดดมาตีจากมุมนอกด้านหลังลงไปได้อย่างสวยงาม
ผู้บรรยายเขาก็พูดว่ามันเป็นการเล่น improvise ที่สวยงามมากของชัชชุอร และเธอก็เป็นตัวตบถนัดขวาด้วย การตีจากด้านนอกอ่ะมันไม่ได้ง่ายเลยนะสำหรับช็อตเนี้ยที่ใช้มือขวาแล้วตีเข้ามาในคอร์ตแล้วได้คะแนนลงไป แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้เห็นช็อตสวยๆหลายๆช็อตของโปแลนด์เนาะจริงๆก็ต้องชมว่านอกจากตัวตีเขาที่ได้ความสูงแล้ว
ก็คือตัวเซตเขาที่ดึงจังหวะหลอกทำให้บล็อกเราสับสนได้ดีมากเลย
ผู้บรรยายก็พูดถึงคนเซตของโปแลนด์ว่า
เมื่อเขามีเซตเตอร์ที่เซตได้คุณภาพขนาดนี้
มันก็ทำให้โอกาสหน้าเน็ตของโปแลนด์มีมากขึ้น แล้วก็ทีมชาติไทยอ่ะไม่รู้เลยว่าเซตเตอร์คนนี้จะเซตไปทางไหน เพราะว่าเธอก็หลอกเซตได้ดีมากเลยในวันนี้ ซึ่งวันนี้สุดท้ายทีมชาติไทยก็แพ้ไปเนอะดูแก้ปัญหาการสู้กับบล็อกใหญ่แล้วก็การตีสูงไม่ได้เลย ก็เป็นการบ้านที่เราต้องกลับไปทำกันต่อไปเนาะยังไงเราก็ยังเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยเสมอ
ส่วนวันนี้แอดมินก็ขอฝากสติกเกอร์ LINE Sport Thailand เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ใครสนใจกดดูได้เลยค่ะ
ไว้นัดหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ